กำลังเตรียมทำปลูกอะไรกันเนาะ
อันนี้จะปลูกมันมันฝรั่ง
มันฝรั่งนะ แล้วเราต้องไปส่งหรือมีคนเข้ามารับอะครับ
เออส่วน ส่วนมากก็ก็ส่งแค่แค่เชียงใหม่
อืมส่งเชียงใหม่
ครับ แต่มีมีส่วนที่คือ ทาง ทางคนเลี้ยงเขาออกคือ
ออกทุนให้
เขาออกทุนให้แล้วเขารับซื้อคืน
อืมรับซื้อเลยแต่เขาก็กำหนดราคาได้นี่ครับ
ครับครับ ซื้อก็ซื้อซื้อราคาตาม
อ๋อ
ตามท้องท้องตลาดนั่นแหละ
ท้องตลาด
ครับครับ
แล้วเขาก็หักหักต้นทุนที่ไป
ครับครับ
เออ ครับ
ส่วนมากแล้วจะส่วนส่วนมากก็ส่งแถวนั้นนะไอ้ ที่ที่เมือง
อืมสี่มุมเมือง
ครับไอ้ตลาดไทยสองจุดนะครับ
ตลาดไทย ครับ นี่ ตอนนี้เที่ยงห้าสิบสามนาทีแล้วนะครับ ของวันศุกร์เราเดินทางมาวันพุธในวันศุกร์ เดินขึ้นยอดพระติโด ในขากลับลงมาแล้ว อากาศยังเย็นสบายอยู่เลยนะครับ ขนาดจะบ่ายโมงแล้วนะ